สามสองหนึ่ง action สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับพวกเรานะครับผมเมฆ
เราเน็ตค่ะ
ในช่องเก่งแต่ดูหนังนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง cast นักแสดงแรกนะครับของ One Piece Live Action ของ Netflix นะครับผม ซึ่งจะทำเป็นซีรีส์เนาะ โดยโปรเจกต์นี้นะครับก็ได้มีการประกาศสร้างตั้งแต่ปี 2017 เนาะที่เราเห็นข่าวมา จนถึงตอนนี้เนี่ยผ่านไปแล้ว 3-4 ปีเนี่ยเขาเพิ่งจะมาประกาศ cast นักแสดงออกมาให้เราเห็นด้วยกันทั้ง 5 คนนะครับผมก็วันพีซสำหรับเราอ่ะเนาะเราอ่ะอ่านการ์ตูนเรื่องนี้มาตั้งแต่อายุแบบยัง10ขวบอยู่เลยอ่ะจนตอนเนี้ยเราแบบ20แล้วซึ่งการ์ตูนมันก็ยังไม่จบเรียกได้ว่าคือเราก็โตมากับมันเลยแหละแต่ว่าช่วงหลังๆอ่ะเราไม่ค่อยได้ตามมันมากนักแต่ว่าก็ยังอ่านอยู่แล้วก็ยังตามอยู่เรื่อยๆเนาะแล้วสำหรับเน็ตอ่ะ
เรารู้จักวันพีซมาตั้งแต่เด็กๆเหมือนกันค่ะแต่ว่าเราไม่เคยอ่านเลยแล้วก็ไม่รู้เรื่องราวอะไรมากเลยอะรู้แค่ว่าวันพีซเป็นโจรสลัด แล้วก็มีพลังวิเศษสามารถแบบตัวยืดได้ยืดแขนยืดขายืดได้ทั้งหมดผิวหนังยืดรู้แค่นั้นเลยจริงๆมันก็ไม่รู้อะไรอีกแล้วค่ะ
ก็ต้องเกริ่นคร่าวๆก่อนนะครับว่า สำหรับใครที่แบบไม่เคยรู้จักการ์ตูนวันพีซมาก่อนนะวันพีซอ่ะเป็นการ์ตูนที่เขียนโดยอาจารย์เออิจิโร่โอดะนะครับคือเขียนตั้งแต่ปี 1997 แล้วแหละจนถึงตอนนี้คือผ่านมา 24 ปีแล้วก็ยังไม่จบ คือเขียนมาแบบ 20 กว่าปีที่ผ่านมาบางเรื่องเขียนก่อนบางเรื่องเขียนพร้อมกันนี่แบบบางเรื่องเขียนทีหลังคือจบไปแล้วอ่ะแต่เรื่องนี้คือยังไม่จบก็เรื่องราวนะครับจะเป็นเรื่องราวของ เด็กหนุ่มที่ชื่อว่ามังกี้ดีลูฟี่นะครับที่เขาออกผจญภัยไปในทะเลเพื่อที่จะเป็นราชาโจรสลัดนะครับหลังจากที่ราชาโจรสลัดโกลดีโรเจอร์เนี่ยได้ถูกประหารชีวิตลงเนาะคำพูดก่อนตายของเขาอ่ะ คือสั่งเสียว่าแบบเฮ้ยสมบัติของฉันเนี่ยใครอยากได้ก็เอาไปเลยฉันเอาไปทิ้งไว้ที่นั่นหมดแล้ว ทุกคนที่แบบอยากได้สมบัติกันก็โอ้โห ออกตามหากันแล้วก็โลกใบเนี้ยก็เลยเข้าสู่ยุคของโจรสลัด นั่นเองนะครับผมแล้วก็ต้องบอกก่อนว่า คลิปที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้เนาะอาจจะมี spoil บางส่วนของเนื้อเรื่องเพราะว่าอาจจะต้องมีการพูดถึงกันหน่อยก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราเป็นคนนำแล้วกันเพราะว่าเน็ตก็ยังไม่ได้รู้จักอะไรมากอะนะ โอเคครับผม ก็ใบปิดที่เขาปล่อยออกมาเป็นแบบนักแสดง5คนที่ Netflix ปล่อยออกมานะครับเดี๋ยวเราไปเจาะกันทีละคนเลยนะครับผม ก็คนแรกนะครับ มังกี้ดีลูฟี่รับบทโดยอินากิโกดอยนะครับคือ บอกเลยว่า ใบปิดทุกอันที่ Netflix ปล่อยมาคือเรารู้สึกว่ามันไม่ work สักอันเลยเว้ย คือหมายถึงว่าภาพมันซีดเว้ยแล้วมันพอมันทำในรูปแบบของค่าหัวอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่า สำหรับคนที่ไม่เคยดูมาก่อนหรือคนที่เป็นแฟนแล้วมาดูภาพเฉพาะใบปิดอ่ะโดยที่ไม่ได้แบบตามข้อมูลนักแสดงจริงๆอ่ะเขาก็จะแบบหยีได้ว่าเขาจะรู้สึกว่าเอ้ย มันทำไมเอาตัวละครที่ฉันรักมาปุ้ยปุ้ยยำอย่างนี้แต่ว่าหยุดก่อนเพราะว่าถ้าเราลองไปดูแบบข้อมูลนักแสดงจริงแล้วอ่ะมันไม่ได้มีอยู่แค่รูปเดียวอย่างคนนี้นะครับอินากิโกดอย ในเรื่องอ่ะลูฟี่เขาอายุ17ปีให้ทายเน็ตว่าคนนี้อายุเท่าไหร่
สิบ ห้าเหรอ
18ใกล้เคียงใกล้เคียง
อ๋อ
เราคิดว่าใกล้เคียงนะแล้วก็ในรูปคือ เราว่าเขามีความขี้เล่นมีความเป็นแบบลูฟี่อยู่ในตัว
ใช่
คืออาจารย์โอดะเคยให้ข้อมูลไว้ในแบบในมุมตอบคำถามของวันพีซอะเนาะว่าแบบว่าถ้านักแสดงเป็นคนจริงๆอ่ะเขาจะมีแบบเชื้อชาติหรือแบบเป็นคนประเทศอะไรซึ่งลูฟี่อ่ะเขาจะเป็นคนบราซิลแต่ว่านักแสดงคนนี้อ่ะเป็นนักแสดงชาวแอฟริกัน แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปซีเรียสเรื่องแบบต้องเป็นนักแสดงชาวบราซิลเท่านั้นนะคือถ้ามันได้ก็คือได้อะ เออซึ่งเราว่าเนี่ยมันได้มากๆอย่างที่เราเห็นกันในรูปเลยเราอ่ะอยากเห็นว่า เขาจะทำให้ ตัวลูฟี่เนี่ยที่แบบ กินผลยางยืดอ่ะเออเขาจะแบบอย่างฉากที่ลูฟี่มันดึงแก้มออกมา เออเขาจะทำออกมายังไงหรือแบบฉากที่มันแบบต่อยยืดแขนยาวๆอ่ะ มันจะทำออกมายังไงเออ มันจะดู ตลกตลอดเวลาเลยไหมคือบางครั้งมันก็ตลกแหละอย่างที่เราเห็นใน การ์ตูนบางทีมันก็มีฉากตลกบ้างแต่ว่าในฉากต่อสู้อ่ะเราก็ยังอยากจะเห็นว่าเอ้ย มันตลกอยู่ไหมเขาจะทำออกมาให้มันจริงจังได้แค่ไหนอ่ะ ถึงแม้ว่าแบบตัวอาจารย์คนเขียนเองอ่ะเขาเคยพูดไว้ว่าความสามารถของลูฟี่อ่ะ เขาตั้งใจทำให้มันตลกเพราะว่าถ้าเขียนตัวละครที่มีความสามารถเท่ๆอะไรเงี้ย เรื่องมันก็คงไม่ดำเนินมาขนาดนี้ ซึ่งเราคาดหวังนะคาดหวังไว้สูงมากเหมือนกัน เออแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าแคสที่ปล่อยมาทั้งหมดอะเรายังไม่ผิดหวังเลยแล้วก็ประทับใจมาก
ส่วนเราอ่ะไม่เราไม่คาดหวังอะไรเลยเพราะว่าเราไม่รู้เรื่อง <laughs> เราคาดหวังแค่ว่าถ้าฉากไหนที่มันเป็นฉากแอคชั่นหรือว่าฉากต่อสู้อ่ะเราก็อยากให้มันแบบดูจริงจังไม่ได้ดูแบบไม่ได้ตั้งใจให้เราตลกแต่เรากลับตลกอะไรแบบเนี้ยเราไม่อยากให้มันเป็นหนังที่ตลกตลอดเวลาเออ
อืม อืม
แต่ว่าเราไม่ได้คาดหวังอะไรมากกว่านี้แล้วเพราะว่าเราไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากมายอะเรารู้แค่นี้ส่วนเรื่อง character ลูฟี่อะเรารู้อยู่แล้วเนาะว่าเขาเป็นคนตลกแต่เราอะไม่ได้รู้อะไรนอกเหนือจากนั้นเลย
เราก็เลยอยากเห็นว่าคนเนี้ยเขาแสดงมาเป็นยังไงเออแค่เอาจริงนะสำหรับคนเป็นแฟนแค่เราคิดแล้วก็แบบรู้สึกว่า เออถ้าเขาทำออกมาได้ดีมันก็คงฟินดีอ่ะเพราะว่าเวลาตอนลูฟี่มันโกรธอ่ะมันก็โกรธจริงจังมากเหมือนกันเออแล้วก็ลืมบอกคนเมื่อกี้ อินากิโกดอยอ่ะเขาเคยแสดง ในซีรีส์ของ Netflix ที่ชื่อว่า Who Killed Sara ด้วยแต่เราไม่เคยดูเหมือนกันคือถ้าใครสนใจก็ไปดูกันได้นะเราลืมอย่างหนึ่งเว้ย คือ วันเนี้ยที่เขามีการประกาศ cast ออกมาเขาก็ปล่อยคลิปมาด้วยแต่ว่าเราลืมให้เน็ตดู เดี๋ยวเราไปเปิดดูพร้อมกันตอนนี้แหละ โอเค
หนึ่งสองสามไป
Hello everyone, my name is Iñaki Godoy Jasso.
Hi, it's Mackenyu.
My name is Emily Rudd.
Hi, my name is Jacob.
My name's Taz Skylar.
Guess what? I'm gonna be playing Luffy.
อือหือ
That I'll be playing Zoro.
I am so beyond excited to be playing Nami in One Piece.
อยากได้ เสื้อ
And I'm playing Usopp.
I am very excited to be playing Sanji.
เสื้อสวย จริง
Also, shout out
เขาเขียนว่าซ
มีคำว่าเน็ต
ีซั่นหนึ่ง
to Oda for
ด้วยอ่ะ
ด้วยนะ
doing these tees for us.
อืม
Yeah, that's me, the guy on the shirt.
Custom made by Oda Sensei.
<laughs> อันนี้อุซป เขาดูดีใจนะ
I can't wait to become the Pirate King!
Welcome to the Straw Hats.
โอ้ลูฟี่คือออร่าจับมากเลย
ลูฟี่ energy เยอะสุดเลยอะในทั้งหมด
ใช่ใช่ ก็เข้าจาก keep character ไว้ไงฉันเป็นลูฟี่แล้วอะไรประมาณนั้น ก็เมื่อกี้นะครับเป็นคลิปแบบ เผย cast นักแสดงเนาะทั้ง5คน ก็คงมีทั้งความเห็นต่างๆมากมายกันไปอะเนาะแต่ว่าสำหรับเราอะ happy มากอย่างที่บอกคือทุกคนมันแบบ shining มากแบบโอ้โหออร่าจับกันทุกคนน่ะก็เดี๋ยวเราต่อเลยแล้วกันคนต่อมาคือ โรโรโนอาโซโรนะครับผมที่เล่นโดย แมคเคนยูอาราตะนะครับคนนี้เนี่ยเขาอายุ 24 ปีแล้วก็ เคยแสดงหนังเรื่อง Pacific Rim แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเคยแสดงรูโรนิเคนชิน The Final ด้วยเล่นเป็นตัวร้ายนะครับ เล่นเป็นเอนิชิวายร้ายคู่ปรับของพระเอกนะครับแล้วก็ในเรื่องเคนชินนี่แหละแต่ว่าเป็นภาค Beginning อ่ะ เราได้เห็นว่าไอตัวเคนชินอ่ะมันมีการ คาบดาบไว้ที่ปากด้วย ซึ่ง ไอคำถามเนี้ยมันจะอยู่กับแฟนวันพีซมาตลอดว่าถ้ามันสร้างเป็น live action แล้วอ่ะตัวละครมันจะถือดาบทั้งมือซ้ายมือขวาแล้วก็คาบดาบแล้วก็พูดไปได้ยังไงแต่ว่าไอเคนชินอ่ะมันทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นพอได้แมคเคนยูมาแสดงอ่ะมันก็ทำให้เราแบบ เฮ้ยว้าวเหมือนกันซึ่งคนเนี้ย มี ข่าวลือมานานแล้วแหละว่าจะแสดงเป็นโซโล แต่ว่าก็มาชัดเจนในวันนี้ในที่สุดสำหรับเน็ตเป็นไงบ้างตัวละครของโซโล
เราไม่เคยเห็นเขามาก่อนแล้วก็ไม่เคยดูวันพีซด้วยเราพูดอะไรมากไม่ได้นอกจากแบบเขาหล่อมากเลยอะแค่นั้น
เฮ้ย
ดูอาจจะดูบ้าผู้ชายนะแต่ว่าเขาหล่อจริงเขาหล่อจริงๆตอนที่เราเห็นเขาในภาพนิ่งอะเราว่าเขาหล่อแล้ว แบบเท่แล้วใช่ไหมแต่แบบพอได้ยินเสียงได้ดูวีดีโอได้เห็นเขาพูดอะไรเงี้ยมันแบบยิ่งยิ่งเท่เข้าไปใหญ่เลยอะ
คือตัวละครโซโลอ่ะมันเป็นนักดาบแล้วก็มันจะชอบออกกำลังกายด้วยคือเห็นแมคคันยูแล้วคือแบบตัวละครที่ใช่สำหรับเขาอ่ะ ใช่แต่ว่าเขาคงต้องย้อมหัวเขียวแหละ
อืม
<laughs> เป็นโซโล เฮ้ยแต่ว่ามันแบบ perfect อ่ะ เราเห็นแล้วแบบโหเท่มาก แล้วถ้าเราเห็นเขาอยู่ในเรื่องวันพีซเขาเดินอยู่เขาสู้อยู่หรือแบบตัวละครโซโลมันจะชอบจิกกัดกับซันจิเขาจะเป็นคู่ปรับกันตลอด
อืม
เราก็จะได้เห็นเคมีของเขากับตัวละครอีกคนนึงแล้วเราว่ามันต้องเท่มากในฉากบู๊ฉากแอคชั่น ก็เดี๋ยวเราไปต่อกันสำหรับนามิกันเลยนะครับผมต่อมานะครับคนที่รับบทนามิคือ เอมิลี่รัตนะครับผม ก็คนนี้นะครับอายุ 28 ปีแล้วแล้วก็เคยแสดงหนังของ Netflix เหมือนกันเรื่อง Fear Street นะครับถ้าใครเคยดูเป็นภาคที่2เนาะ เป็นภาคแบบ 1978 มั้งถ้าจำไม่ผิด เขาแสดงเป็นบท พี่สาวของนางเอกปะ
อืม
แต่ว่า เราเอาตรงเราจำเขาไม่ได้อะ
เหมือนกันเราเคยดู Fear Street ภาคนั้น แล้วเราคิดว่าพอ character เปลี่ยนแล้วเขาแทบจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย
ก็พอเราแบบลองไปหาข้อมูลของเธอคนนี้ดูเนาะเข้าไปดู IG อะไรเงี้ยแล้วก็พบว่าเฮ้ย มันมีภาพหนึ่งที่แบบมันโคตรเหมือนจะนามิเลยอ่ะก็เป็นภาพที่เขาแบบจะหันข้างแล้วก็ไว้ผมสั้น คือแบบเห็นแล้วแบบเอ้ยนี่มันนามินี่ว่าคือมองไงก็นามิอ่ะ ใช่แล้วแบบสวยมาก
ตาสีฟ้า
ใช่ คือเราก็ไม่มีอะไรพูดนอกจากแบบเอ้ยมัน
สวย สวยจริง
ไม่ทำให้เราผิดหวังอ่ะเออใช่มันสวยอ่ะ แล้วเราคิดว่าตัวละครนี้ก็คงถูกใจแฟนๆวันพีซเหมือนกัน เดี๋ยวไปต่อที่ตัวละครอุซบกันเลยครับผม ตัวละครอุซบนะครับ แสดงโดยเจคอบโรเมโลกิฟสันนะครับผม คนนี้อ่ะเราหาข้อมูลอายุเขาไม่เจอว่าเขาอายุเท่าไหร่ แต่คิดว่าน่าจะ 20 กว่าๆต้นๆอะไรเงี้ย เหมือนเขาน่าจะเคยแสดงในซีรีส์ Grey's Anatomy ด้วย แต่เราไม่เคยดูเหมือนกัน แต่ว่า จากที่เราเห็นแบบ รูปลักษณ์ภายนอกเขาอ่ะ คือนี่คืออุซบอ่ะ ใช่ คือไม่จำเป็นต้องจะไปจมูกยาวเหมือนในการ์ตูนอ่ะ เออเราว่านะมันแฟนตาซีไปหน่อยลดความแฟนตาซีลงมาได้ไม่เป็นไรเราไม่ติดหรือว่าตอนทำจริงมาเขาจะมีจมูกยาวหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะแต่ว่าเท่าที่เห็นอ่ะ คือทรงอ่ะอุซบมากอุซบเลยแหละ
ๆตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราเห็นแล้วเราคิดว่านักแสดงอะเข้ากับ character นี้จริงๆอืม ในการ์ตูนเราไม่แน่ใจว่ามันเป็น character แบบตลกๆหน่อยหรือเปล่าใช่ไหม
เขาจะเป็นเขาเรียกว่าไงดีอ่ะ เป็น
กวน
คู่หูคู่ฮากับลูฟี่เลยก็ว่าได้เออ
อืม อืมแต่ว่าเราเห็นรูปเขาอ่ะเขาเท่มากเลยอ่ะ
เราคิดว่าในเรื่องอ่ะเขาคงทั้ง จริงจังก็ตลกไปได้กับตัวละครลูฟี่นั่นแหละก็เดี๋ยวไปที่ตัวละครสุดท้ายกันเลยครับผมคือซันจินั่นเองฮะตัวละครซันจินะครับรับบทโดยแทสกายล่านะครับอายุ
อืม อืม
25 ปี คนนี้อ่ะก็เราไปส่องข้อมูลมาเขาก็มีแสดงหนังหลายเรื่องแล้วก็ตัวของเขาเองก็เป็นทั้งนักเขียนนักแสดงแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ด้วยก็หลังจากที่เราเห็นน่ะ คือในลุคเขายังเป็นผมสั้นคือเราเห็นแล้วลูกเขาผมสั้นอ่ะเราเลยยังไม่รู้ว่าแบบตอนเขาผมยาวมันจะเป็นยังไง แต่ว่าเท่าที่เห็นน่ะคือมันก็ไม่มีอะไรติ
อืม
มัน <laughs> เราพูดไปหลายรอบแล้วว่ามัน perfect ตัวละครนี้อ่ะในเรื่องมันจะมีความบ้าผู้หญิงหน่อยคือแบบไม่หน่อยอ่ะก็คือบ้ามากๆเออเรียกว่าหื่นได้เลยอ่ะ แต่เรา <laughs> ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าพอเขามาสร้างตีความใหม่อะไรเงี้ย ตัวละครนี้มันจะยังคงความหื่นแบบนั้นได้อยู่หรือเปล่าเพราะก็ยุคนี้แล้วอ่ะเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเอามาใส่ในซีรีส์อะไรเงี้ย คนดูเขาจะมองแบบเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอีกต่อไปไหม อะไรเงี้ยหรือว่าถ้ายังคง character มันมาอยู่อ่ะก็ต้อง ไม่หื่นจนเกินไปอย่างนี้แล้วกัน
เราคิดว่ามันคงจะเล่นได้อะแต่ว่าก็คงไม่อาจไม่ถึงขั้นคุกคามไหม
เออใช่น่าจะอย่างนั้น
อืม
ก็จากที่เราได้เห็นนะครับคือมันเห็นแล้วว่าตัวละครมันมีความหลากหลายมากคือต้องบอกงี้ว่าในโลกการ์ตูนวันพีซอ่ะตัวละครมันไม่ได้แบ่งเป็นประเทศประเทศอ่ะ มันเป็นแบบคือมันนอกเหนือไปจากการแบ่งแล้วว่าชั้นประเทศนี้ชั้นประเทศนี้ชั้นประเทศนี้อ่ะ เออ มันจะเป็นเรื่องอื่นมากกว่าซึ่งก็ Impact มากกว่านี้เหมือนกัน
อืม
แต่พอเราเห็น cast อ่ะ เราก็เห็นแล้วว่ามันหลากหลายมากแล้วเราก็ นี่แค่5คนเราอ่ะแอบนึกถึง Eternal ที่เขาแบบใช้นักแสดงหลายเชื้อชาติหรือแบบต่างบุคลิกนี่น่าจะเป็นอีกเรื่องนึงของ Netflix ที่ถ้าเขายอมทุ่มทุนนะถ้าเขายอมทุ่มทุนนะเราคิดว่าเรื่องนี้อ่ะมีโอกาสที่จะแบบไปต่อได้ไกลมากเพราะว่า เรื่องที่มันเล่นน่ะเรากล้าพูดเลยว่ามันสุดทุกอย่างที่มันเล่นเรื่องที่มันแตะ ใช่เพราะถึงแม้วันพีซมันจะเป็นการ์ตูนที่ ไม่ได้อิงประวัติศาสตร์ตามชีวิตจริงของเรา แต่ว่ามันก็หยิบยืมหลายๆอย่างที่เคยเกิดขึ้นอ่ะมาเล่ามาเล่นแล้วก็ตอนนี้นะครับมีการเปิดเผยชื่อตอนของซีซั่นแรกออกมาแล้วเนาะแต่ว่าเปิดเผยมา9ตอน จะมีอีกตอนนึงที่ยังไม่ได้เผยชื่อออกมาก็ดูในเว็บ IMDb เนาะคือเราก็ไม่รู้ว่าข้อมูลมันเป๊ะ 100% ไหมแต่ว่าถ้าเป็นตามนี้จริงๆก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงกันนิดนึงแล้วกันว่าแต่ละตอนน่ะมันจะเป็นเล่าอะไรบ้างเริ่มกันที่ตอนแรกนะครับผมชื่อว่าตอน Romance Dawn หรือว่ารุ่งอรุณของการผจญภัยคือ Romance Dawn เนี่ย มันเป็นเหมือนตอนสั้นของอาจารย์โอดะที่เขาเคยเขียนมาก่อนที่เขาจะวาดวันพีซเว้ยแล้วเขาก็มาตั้งเป็นชื่อตอนตอนแรกตอนเปิดเลยก็ตอนนี้น่าจะเป็นแบบ
อืม
ตอนที่เล่าถึงตอนเด็กของลูฟี่แล้วก็เล่าถึงตอนโตแล้วก็ออกไปผจญภัยไปเจอนะโซโลเจอนามิ อะไรแบบนี้แล้วก็ตอนที่2อ่ะเขายังไม่เปิดเผยชื่ออันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกี่ยวกับอะไรแต่ว่าถ้าตามเนื้อเรื่องอ่ะเนาะมันควรจะไปเจอกับตัวละครที่ชื่อว่าบากี้แล้วก็ตอนที่3นะครับ ชื่อตอนว่ากัปตันของลูกเรือทั้ง 8,000 คนอันเนี้ย คือชื่อตอนอลังการไหมเราเห็นได้เลยว่าเป็นตอนของอุซปแน่นอนคืออุซปมันจะเป็นคนแบบขี้โกหก อะไรประมาณนั้น แล้วในตอนของอุซปเนี่ยเราก็จะ ได้เห็นเรือ Going Merry ด้วยแล้วทีเนี้ยมันก็แอบมีแบบรูปจากกองถ่ายออกมา คือรูปของเรือ Going Merry ที่เราเห็นน่ะเขาก็สร้างจริงๆเราก็เลยคิดว่าเขาค่อนข้างที่จะลงทุน
จริงจังเลยแหละ
ไม่รู้ว่าถ่ายเสร็จแล้วรื้อทิ้งหรือว่าถ่ายเสร็จแล้วเอาไปเก็บไหม <laughs> เพราะว่าถ้าจะทำต่อก็คงต้องเก็บไว้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าการที่ เห็นเรือทั้งเรือ แบบเห็นสัดส่วนอะไรเงี้ยให้ตัวละครขึ้นไปอยู่จริงๆอ่ะมันทำให้เรารักมันมากขึ้นแล้วก็ตอนต่อมานะครับตอนที่4 ชื่อว่าพ่อครัวแห่งท้องทะเล เป็นตอนของซันจิแหละ คือตอนของซันจิมันจะเป็นภัตตาคารลอยทะเลเว้ย ก็คาดหวังแหละ คาดหวังได้เลยว่ามันจะเป็นแบบเรือลอยอยู่กลางทะเลหลายๆลำอะไรอย่างเงี้ย แต่เราอ่ะคิดว่ามันน่าจะถ่ายในสตูฉากเนี้ย เพราะว่ารอบข้างมันเป็นทะเลแอ่งแมงอ่ะ แล้วที่เหลือก็คือเป็นแบบ ซากนู่นซากนี่ซากเรือ แล้วก็ตอนที่5นะครับ กบในบ่อน้ำ ก็ตอนเนี้ยเป็นอีกตอนนึงที่เราอ่ะคิดว่าแฟนวันพีซน่าจะรอคอยชมตอนนี้เลยแหละ เพราะว่าในตอนนี้อ่ะมันเป็นตอนที่โซโลอ่ะเขาได้ปะดาบกับนักดาบอันดับหนึ่ง ใช่ แล้วอย่างที่เราบอกอ่ะ คือแมคเคนยูมารับบทโซโลอ่ะ แล้วเราอยากเห็นเขาสู้เว้ย มันต้องเดือดมากแน่ๆ แล้วในมังงะหรือแบบในการ์ตูนอ่ะเขาก็ทำฉากนี้ไว้ได้ดีมาก มีอะไรพูดไหม
ไม่เคยดูอ่ะพูดไม่ได้อ่ะ
โอเค แล้วก็เราอ่ะก็เลยอยากเห็นคนที่จะมารับบทเป็นนักดาบอันดับหนึ่งด้วย หรือว่าเป็นมีฮอค เพราะว่าตัวละครนี้ต้องหากินไปอีกยาวนะ ถ้าจะหาใครมารับบทแล้วอ่ะ อาจจะเป็นตัวละครเซอร์ไพรส์ให้เราได้แบบ ตื่นเต้นกัน แล้วก็ตอนที่6 คือชื่อตอนว่า Arm and Shark หรือว่าแขนกับฉลาม ก็คือนามิมัน แทงแขนตัวเอง ซึ่งไอ Arm and Shark เนี่ยต้องเกริ่นนิดนึงว่า นามิอ่ะมันสัก เรียกว่าโลโก้เลยกัน <laughs> มันสักโลโก้ของกลุ่มโจรสลัดอาลองไว้ที่แขน อาลองคือเป็นมนุษย์เงือกนะ แล้วเหมือนมันถูกหักหลังอ่ะ มันก็เลยแค้น แต่จังหวะนั้นน่ะ พวกลูฟี่อ่ะก็มาแล้วก็แบบมาปลอบนามิ ซึ่งฉากเนี้ยมันเป็นฉากที่เท่มากในมังงะ เพราะว่าทุกคนน่ะ ถูกนามิหักหลัง แต่ไม่มีใครสักคนเลยที่แบบโกรธนามินะ แต่รู้ว่านามิเจออะไรมา และลูฟี่ก็คือพร้อมช่วยนามิเสมอ นามิก็เลยบอกว่าแบบ เอ้ย ลูฟี่ช่วยฉันด้วย นั่นแหละ ก็จะเป็นการต่อสู้ระหว่างลูฟี่กับอาลอง
มนุษย์เงือกตัวสีม่วง
อาลอง มันเป็นตัวละครแบบเนี้ย ซึ่งมันทำให้เราอยากรู้ว่า เอ้ยทำอะไรแอคชั่นอ่ะ <laughs> มันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงวะ วันพีซอ่ะ มันเป็นการรวม แบบหลายเผ่าพันธุ์อ่ะ เราก็เลยอยากรู้ว่าเขาจะทำมาเป็นยังไง อาลองก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เราอ่ะอยากเห็น ใช่ รวมถึงก่อนหน้านี้ที่เป็นเกาะของอุซปด้วยเหมือนกัน ก่อนที่อุซปเป็นพวกอ่ะ มันก็จะมีตัวละครอย่างกัปตันคุโระ มันจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเนียบแล้วก็เท่เหมือนกัน คือเล็บมันอ่ะจะเป็นเหมือนแบบกรงเล็บแมวยาวๆ แล้วก็อยากเห็นเหมือนกันว่า เอ้ย มันจะเท่แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเราก็อยากรอดูว่าเนื้อเรื่องของที่สู้กับอาลองจะเป็นยังไง เพราะว่ามันอลังการมาก คือถ้าในมังงะนะ เราไม่รู้ว่าใน ซีรีส์เขาจะทำถึงหรือเขาจะกล้าทำไหม แต่ในมังงะตึก10ชั้นคือถล่มอ่ะ <laughs> ใช่ไม่เหลือซากอะไรเลย ก็รอดูเพราะว่าเขาให้ airtime กับ ตอนนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันประมาณแบบ2ตอนเลยเพราะตอนที่7 ชื่อว่าตอนสวนส้ม
อืม
ก็น่าจบภาคของอาลองพอดีแล้วก็ตอน8นะครับชื่อว่าตอนเพื่อนร่วมทีมหลังจากนี้เราค่อนข้างเลือนลางแล้วมันไปทำอะไรกันต่อน่าจะเป็นแบบฉลองหรือแบบคุยกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วก็ตอนที่9นะครับชื่อว่า จุดจบและจุดเริ่มต้นช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงก่อนเข้าแกนไลน์ก่อนขึ้นภาคใหม่แล้วก็ตอนที่10ก็ชื่อว่าแกนไลน์เลย อันนี้เราคาดเดานะว่าตอนจบของซีซั่นแรกอ่ะน่าจะไปจบที่แบบ ฝ่าพายุที่แกนไลน์มาได้แล้วก็ออกมาสู่แกนไลน์เราอ่ะอยากอธิบายให้เน็ตฟังเหมือนกันแต่ว่า ถ้าอธิบายมันจะซับซ้อนมาก เดี๋ยวเรามันมาแหละคงจะได้ดู เพราะมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนเราคิดว่าเราไม่น่าจะอธิบายเข้าใจอ่ะเพราะว่า story มันแบบ เยิ้มไปหมดอ่ะแต่ว่าก็นั่นแหละครับมันคือคร่าวๆของ แคนนักแสดงแล้วก็ที่ข้อมูลที่เขาปล่อยออกมา แล้วก็มีส่วนของโลโก้ด้วยที่เขาปล่อยมาก่อนหน้านี้เราก็คิดว่าเอ้ยเท่ดีเหมือนในหนังสือการ์ตูนเลย แล้วก็สำหรับใครที่กังวลนะครับว่าเอ้ย ทำซีรีส์แบบ live action จากมังงะญี่ปุ่นเนี่ยเอาให้ฝรั่งไปทำเนี่ยมันจะบูดไหมมันจะเน่าไหมอะไรเงี้ยแบบ พี่ดูดิดราก้อนบอลเอเวอลูชั่นน่ะเห็นป่ะเห็นป่ะมันจะเน่าแบบนั้นไหม ไอ้ส่วนตัวเราเราเคยดูดราก้อนบอลเอเวอลูชั่นครั้งเดียวเว้ยแต่เราจำอะไรไม่ค่อยได้ละเรื่องนั้นน่ะเท่าที่เรารู้ข้อมูลมานะคือเหมือนคนกำกับอ่ะเขาไม่ได้เป็นแฟน แบบดราก้อนบอลเหมือนไม่รู้จัก เลยด้วยซ้ำมั้ง
อืม
ถ้าใครแบบมีข้อมูลมาแย้งได้นะอันนี้คือเท่าที่แบบเหมือนจำได้คร่าวๆมันทำให้หนังออกมาไม่ดี แต่กับวันพีซเนี่ยคนที่เขาทำอ่ะ เขาเป็นแฟนวันพีซ แล้วก็เขามีการคุยกับอาจารย์โอดะแล้วว่าเอ้ย เหมือนอาจารย์โอดะก็บอกคร่าวๆประมาณนี้ว่า ถ้าจะทำออกมาอย่าให้ แฟนๆผิดหวังนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้อาจารย์โอดะเคยบอกว่ามีสตูดิโอหลายสตูที่แบบมาขอทำ ขอเอาวันพีซไปทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจารย์แกก็ปฏิเสธทุกรายเราไม่รู้สาเหตุที่แกปฏิเสธหรือว่าแบบไม่ให้เอาไปทำอ่ะนะแต่ว่าการที่เขายอมอนุมัติหรือแบบยอมให้เอาไปทำอ่ะ เราว่ามันต้องมีอะไรไปโดนใจอาจารย์ก็บ้างแหละ หรืออาจจะเป็นความตั้งใจของคนทำก็ได้ เพราะว่าการที่เขาเองก็เป็นแฟนมังงะของอาจารย์อยู่แล้วเนี่ย
อืม
มันเหมือนแบบการทำฝันให้เป็นจริงอย่างหนึ่งเลยอ่ะ
เพราะงั้นมันก็น่าติดตามมากกว่า
ใช่ มันน่าติดตามมากกว่าการที่เอาคนที่ไม่ได้อยากทำหรือว่าคนที่
อืม
ทำมันเพื่อธุรกิจ อยู่แล้วอ่ะ
อืม
เราขอยกแบบ Game of Thrones ซีซั่น8แล้วกันถ้าใครเคยดูอ่ะ มันเป็นซีซั่นสุดท้ายที่ เหมือนคนทำอ่ะเขาไม่ได้มีความ เข้าใจถึงโลกของ Game of Thrones ด้วยซ้ำอ่ะ แต่เขามาทำแล้วก็โดนกระแสคนดูด่าเรียบร้อย มันก็เลยกลายเป็นจุดด่างดำที่สุดของ ซีรีส์ Game of Thrones ไปเลย ที่แบบ
อืม
ดีมาตลอดสุดท้าย จบแบบ คือก็เสียงแตกแหละว่าใครจะชอบไม่ชอบ แต่ว่าส่วนใหญ่มันออกไปในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่สำหรับวันพีซเองอ่ะเราคาดหวังไว้สูงนะ คือก่อนที่เขาจะเปิดเผยนักแสดงออกมา มันก็จะมีกระแสว่าแบบ เฮ้ย อย่าทำเลย เห็นหลายเรื่องแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แต่คือเรื่องดีๆมันก็มีเว้ย
อืม
เรื่องดีๆมันก็มี อย่างเรื่องเคนชินอ่ะ คือเราเห็นเลยว่า เขาทำมาดีมาก เราว่าน่าจะเป็นเรื่องเดียวด้วยมั้ง เท่าที่เราเคยดูนะ ที่มันดัดแปลงออกมาแล้ว มันดูไม่คอสเพย์ขนาดนั้นน่ะ มันยังดูเป็นความแบบ จริงอยู่บ้าง แล้วสำหรับวันพีซเองอ่ะ ในโลกที่มันไม่จำเป็นต้องจริงมากขนาดนั้นอ่ะ มันแฟนตาซีได้เต็มที่อ่ะ แล้วมันมีอะไรต่างๆให้หยิบมาเล่นได้ทุกอย่าง เราคิดว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆในยุคนี้ แต่หลังจากที่เขาปล่อย นักแสดงออกมาแล้วอ่ะ เราพูดได้เลยว่าเนี่ย มันดูดีเท่าที่เห็นนะ แต่ว่าก็ต้องมาดูเหมือนกันว่าตัวอย่างแรกอ่ะ ว่าที่เขาปล่อยออกมา มันจะเป็นยังไง เราถึงจะพอตัดสินได้ในระดับหนึ่ง ว่า เอ้ย มันจะออกมาดีหรือแย่ เพราะว่าถ้ามันไม่ดีเนี่ย แฟนๆทั้งโลกเขาก็พร้อมที่จะก่นด่า ถึงตอนนั้นค่อยด่าก็ไม่สาย
อืม
เราคิดอย่างนี้
อืม
เพราะว่าเท่าที่ออกมา
อืม
เราคิดว่าเรายังแทบไม่เห็นอะไรเลย เห็นนักแสดงที่เราก็ยังไม่เห็นด้วยซ้ำว่าถ้าตอนเขากลายเป็นตัวละครตัวนั้นแล้วอะรูปลักษณ์จะออกมาเป็นยังไง เพราะที่เราเห็นทุกวันนี้มันก็เป็นแค่ภาพเหมือนหรือภาพที่แบบคนเอาไป
อืม
แต่งอะเนาะ สำหรับเราอะสำหรับที่เป็นแฟนพีซคือเราบอกเลยว่าเรารอดู แล้วคลิปนี้เราน่าจะพูดเยอะมากๆเลย เพราะว่าเน็ตก็แบบ <laughs> เน็ตไม่ได้ดู
อืมก็เดี๋ยวเราก็จะมา ได้รู้กันนะคะตอนที่ซีรีส์ออกมาแล้วว่าคนที่เป็นแฟนแล้วก็รู้เยอะแล้วก็คาดหวัง กับคนที่ไม่รู้อะไรเลยแล้วก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากจะแบบรู้สึกเหมือนกันหรือว่าต่างกันมากแค่ไหนอืม
เอ้ย มันเป็นแผนไง เพื่อที่จะได้เห็นความแตกต่างของสองมุม
อืม
ก็นั่นแหละ วันพีซซีซั่นแรกนะครับ จะเป็นการเล่าในช่วงของ East Blue เนาะ ก็รอดูครับผมว่าเขาจะยัดเนื้อหามังงะ 12 เล่มไว้ในซีรีส์ 10 ตอนได้ยังไงนะครับ อาจจะปี 2022 2023 หรือ 2024 ก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการพูดคุยแคสนักแสดงแรกของ One Piece Live Action ของ Netflix นะครับผม ถ้าใครคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับผม แล้วก็เรามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เนาะว่ารู้สึกยังไงคาดหวังยังไงหรือว่าผิดหวังกับแคสนักแสดงชุดนี้ไหม แล้วก็ถ้าหากผมให้ข้อมูลผิดพลาดอะไรยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็มาให้ข้อมูลกันได้เนาะ
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ
แล้วก็ถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเรานะครับ สามารถโดเนทได้ที่ช่องทางใต้คลิปได้เลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้พวกเราคงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายค่ะ